สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามครับ มาเจอกันครับในช่องสมเกียรติชาแนลนะครับ ตอนนี้ผมก็แล่นวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะลาดกระบังนี่แหละครับหลวงแพ่งลาดกระบังนี่แหละบ่ท่านได้ไปไสเออนี่ละอยู่จังซี่ล่ะก็เลยจิมาแวะหาคนขายยางปัดน้ำฝนนะจิมาสอบถามราคาก่อนว่าแพงปานใดเนาะสิเปลี่ยนจักคู่นี่นะเบิ่งเบิ่งว่าเขาสิขายแพงบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับนี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเลย นี่ครับ ขายยางปัดน้ำฝน ถนนหลวงแพ่งครับ ตรงข้ามกับจอร์จคาแคร์ฮะพี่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 ว่าจะมาสอบถามเมืองราคานี่ยางปัดน้ำฝนราคาดีครับ ยางปัดน้ำฝนตรงรุ่นนะครับ นี่เปลี่ยนราคาย่อมเยานะครับ ตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก แปดนะครับเด้อติดต่อมาได้มาสอบถามกันได้นะครับนี่ยางปัดน้ำฝนขายมองนี่นะครับ ขายอยู่ไอ้ถนนหลวงแพ่งละครับนี่ ตรงข้ามกับจอดคาแค่ครับนี่จอดคาแค่อยู่นี้นะครับ นี่ตรงข้ามกันเลยนะครับ นี่ ตรงข้ามโรงเรียนสอนขับรถยนต์นะครับนี่ครับ ปากทางปากซอยแนบสวัสดิ์สองนะครับโอ้ยนี่มาเบิ่งเจ้าของเขานอนอีกเหล็กนอน
สบายครับ
สบายปันแมวเอาโลด
ออกกำลังกายน้ำเนี่ย
เออ
ตัวนี้ก็เส้นในกล้ามเขา
นี่ เบิ่งเอาเลยโอ้ยสุดยอดเลย
ครับนี่ตัวนี้
โอ้
ในกล้ามใหญ่ครับผม
เออเฮ็ดเอาเฮ็ดจังไหน
สายรัดนี่ครับ
มาขายยางปัดน้ำฝนดิ
อ่า
ไอ้นี่เมียที่สอบถามมาแพงปานไหน
อ่ะ
เปลี่ยนน่ะ
ยัง
ถ้าเปลี่ยนเฉพาะยางเนี่ย
หัวยางคู่ละสองร้อย
คู่ละสองร้อย
ครับสองร้อยนี่เส้นใหญ่กับสองร้อยห้าสิบ
ว้าย
ต่ำร้อยห้าสิบก็มีคู่นึงอ่ะ
บ่
ยางเกรดซี่
อืม
เกรดเอนี่สองร้อยคู่หนึ่งนะคู่
ครับ อืม
ข้างละร้อยข้างละร้อยนะ
ข้างละร้อย
ก็ขายแพงหรอก
ครับมาเบิ่งมาสอบถามกันได้เด้อครับเด้อตามเบอร์โทรที่ผมลงไปนั่นละ
อ่า
เออผ่านไปผ่านมา
เป็นการกับมีมีพร้อมกัน
มีหลายเกรดหลายแบบหลายรูปแบบนะครับมาติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรเลยครับ
การนี่การเด็ก
เออ
การเด็ก
มันก็มีหลายราคาก็ มามาผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อครับเด้อนี่ เออนี่อยู่ถนนหลวงแพ่งล่ะครับนี่ปากซอยแนบสวัสดิ์สองนี่เขาเขียนไว้ซอยแนบสวัสดิ์สองนะครับ ตรงขามมาคาแค่จอดคาแค่นะครับ
ทางด่วน
อืม เลยมอเตอร์เวย์มาประมาณสองร้อยสามร้อยเมตรนี่ละ
ก่อนถึงหัวตะเข้
อืม นี่
ใกล้หัวตะเข้นะ
ใกล้ๆหน้าหมู่บ้านล่ะครับ
เออ
มันจะมีหมู่บ้านอยู่ดอก
บ้านพาทิโอ
มีลานจอดกว้างๆนี่แหละครับ
หมู่บ้านพาพาทิโอหน้าหมู่บ้านพาทิโอ
จะได้กับ เออ หน้าหมู่บ้านพาซิโอ
อ่า
เออ
พาทิโออันรถ
ผมก็อยู่คือเก่าแล้วครับนี่ห้องผมอยู่ตรงนี้เขาซอยนี่แหละครับ
อ่า นี่ใกล้กันนี่แหละครับ
เขาซอยนี่อยู่ใกล้ๆกัน สน
คนขายก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
สนจีสนใจกับมาเด้อพี่น้องป้องปลายทุกผู้ทุกคน เออผู้ใดยางปัดน้ำฝนเสียยางปัดน้ำฝนบ่ดีแล้ว
เออเอาทั้งการก็ได้
เออมาเปลี่ยน ที่เปลี่ยนแต่ยางก็ได้หรือที่เปลี่ยนทั้งก้านก็ได้ครับ
การเล็กการพลาสติก
มีหลายราคานะครับจะเอาแบบก้านเล็กหรือก้าน แบบมาตรฐานตรงศูนย์ตรงรุ่นเลยก็มี
อ่า เอ
นะครับ
อยางตรงรุ่นอยู่แล้วยาง
เออ ก็มาเด้อครับเด้อมามามา ผู้ใดอยากเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนยางปัดน้ำฝนบ่ดี ผมก็มาจอดเล่นอยู่นี่แหละครับนี่นี่นี่รถแท็กซี่ผมนี่ นี่แท็กซี่สีเหลืองๆงามๆกว่าหมู่นี่แหละครับจอดอยู่นี่แหละครับ จอดเล่นจอดหัวไป ก็ซ้ำสิได้ไปต่อ เออ ก็เบิ่งแต่เจ้าของเขานี่ล่ะ เบิ่ง แทนที่อีโฆษณายางปัดน้ำฝนมานั่งเล่นออกกำลังกายปันวาด
โอ้ ดูแลตัวเองก่อน
โอ้ยคือเก่าล่ะตายคือเก่าล่ะ
นี่นี่นี่เห็นไหม
บ่มีคนรอดที่ออกกำลังเอาซื้อของมาเป็นราคาเป็นล้านก็ตายคือเก่า บ่รอด
แค่
หนีม่อมๆดอกไอ้กวางศอกยาวว่า เว้าเล่นซื่อเว้าหยอกกันเด้อครับเด้ออย่าถือสาเด้อครับเด้อ <laughs>
โอ้ยังไรสดอยู่ เอ้า เอ้าว่าผมมี
ไปบ่พอคืบ
ผมมีโลกเป็นลาภอันประเสริฐ
มีทุกคน
ว่าแต่ปอด
ตื่นกันมาก็ยังหายใจก็ยังเออกูยังมีชีวิตอยู่ตัวนี้ว่าว่าแหละ
ปอดขยาย ปอดขยาย
เออ
นี่ก็
นี่ล่ะอยู่จังซี่ล่ะครับ ว่าจะได้เงินเก้าร้อย
โอ้ คือสองร้อย
ไปไปสามร้อยกลับสี่ร้อยเนาะ
โอ้ แท็กซี่ก็ได้เงินดีเลย ครับ
เศร้าก็ได้สองร้อย
ครับแท็กซี่ก็บ่เนี่ยเนาะ เดี๋ยวเดือนไปได้กี่กา
<coughs> ขับแท็กซี่ก็เป็นหยัง เซาเขาเนาะ ค่าเซาเขาหกร้อยแล้ว
เออ
ค่าแก๊ส แต่แลนนี่ก็ได้ค่าแก๊สอยู่ประมาณหมดไปร้อยหนึ่งนี่แหละ
นั่นแหละ ลงทุนคือกันเลย
ไม่ลงทุนนะเนาะแต่ว่าเซาก็จ่ายรายวันเนาะ ก็เป็นรถเฮาคือเก่านั่นละ
อืม
บ่แม่นรถผู้อื่นดอก
เดือนหน้าจังได้เดือนหน้ามันมีฝนอะไรเดือน เดือนไปได้กี่กาเนี่ยนะ
บ่มีฝนก็เปลี่ยนได้คือเก่าล่ะคนที่เปลี่ยนน่ะ เออคนเขาสิเอาเขาบ่จำเป็นว่าหน้าฝนหน้าบ่หน้าฝนดอก
เออ มันขาดมามันก็เปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวฝนก็จอดฝนก็แจกคือเก่าเนาะ
เออ
นะ เดี๋ยวฝนก็จอดฝนก็แจก ตกคือเก่า
นอนอีเดดอาลาด
โอ้เดี๋ยวโฮมนี่มันดีเด้โฮม
เป็นไดพ่อใดบ่มื้อนี้
มื้อนี้ก็ได้อยู่สักสองสามคันแล้วล่ะมาเช้ามานี่
สองสามพัน
โอ้ยสองสามคัน
โอ้คิดว่าจะสองสามพัน
เอ๊ะรวยตายเลยเนี่ย
<laughs>
คันละสองร้อย
เออ
ได้อยู่ สามคันก็ได้หกร้อยแล้วล่ะ
เออได้หลายกว่าข่อยอยู่ซั่น
ไอ้ตอนนี้ฮอดค่ำอีก จะมาเรื่อยๆลูกค้า
มื้อนี้วันหยังวันพฤหัสเนาะ ถูกหวยบ่
ว้า โอ้ยหวยออก ผู้เฒ่าคักเลยผู้เฒ่า ผู้ฝันเกี่ยวเนี่ย ผู้เฒ่าตายอายุเจ็ดสิบแปด
น้องมันโทรมาบอกว่าห้าศูนย์หก
เสียดายแฮง
เฮาก็เลยไปเล่นหวยลาวเอ้ยหวยไทย บัตรมันบอกหวยลาว
เออ
บ่ได้ซื้อเมื่อคืนนี่
เสียดายแฮง
ห้าศูนย์หกเต็มๆเลย
เขา
เก้าห้าศูนย์หก
เขาซื้อศูนย์ ซื้อลอตเตอรี่ไปสี่ใบ
โอ้ย จะได้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่กดติดตามให้นำแน่เด้อ
พันอยู่
ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ